อ๋อ
โอเค ลูกจ๋าเสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
ไหนแม่แม่รู้สึกไงบ้างถามมาสิ
ตอนนี้นะคะจะพาเบบีนะคะไปฉีดวัคซีน แต่ว่าที่แน่ๆตอนนี้แม่เครียด สงสาร
2 เข็มวันนี้ครับ
วันนี้เป็นวันที่รอบ2นะคะ2เข็มแม่สงสาร
ใกล้ถึงโรงพยาบาลแล้วนะครับ baby นาตาชานั่งอยู่ในคาร์ซีทด้านหลังนี้นะครับเพื่อความปลอดภัยนะครับก่อนที่จะลงนะครับ คุณแม่ก็ป้องกันหนูด้วยการ
คลุมค่ะ
คลุมผ้านะครับ
คือมาโรงพยาบาลตอนนี้ยุคนี้นะคะ เราก็ไม่อยากให้เขาโดนละอองฝอยอะไรเลย อะไรที่ทำได้เราก็คลุมไว้ก่อนนะคะ แต่เดี๋ยวจะจับนั่งคาร์ซีท
แต่ยังเห็น baby อยู่ตรงนี้เลยค่ะไหนโผล่มาแล้วเหรอคะฮัลโหลค่ะโอ้แดดมันแรงนะคะ ตรวจตามปกตินะครับ
ทริคเวลามาที่ข้างนอกนะคะ โดยเฉพาะที่ที่เสี่ยงๆแบบนี้นะคะ มาร์ค2ชั้นค่ะ ข้างในเป็นผ้าเพราะว่าแนบชิด ข้างนอกเป็นมาร์คโรงพยาบาลเพราะว่ากรองได้เยอะนะคะ ก็เราก็จะปลอดภัยมากขึ้น โอ้ยโอเค
โอเครีบๆไปดีกว่านะ
ส่งเสียง โอเคโอเค เอาแบบนี้เข้า
ที่หนูร้องแอแอเมื่อกี้เพราะว่าหนูมองไม่เห็นค่ะ
เราก็รีบเอาใส่รถเข็น
นี่เราก็เอารีบใส่รถเข็นนะ
เดี๋ยวจะปิดหนูนะลูก นอนสบายสบาย
หนู ปิดแล้วค่ะ หนูหน้าตางงๆนิดนึงนะคะว่าเอ๊ะมันที่ไหนหนูยังไม่ยิ้มนะปกติหนูจะยิ้มแฉ่งตลอดเวลาเลย
หนูงงมากเลย หนูไม่ค่อยได้ออกจากบ้านออกมาแต่โรงพยาบาลค่ะ
baby
จ๊ะเอ๋ จ๊ะเอ๋หนูฉี่ค่ะ หนูต้องการเปลี่ยนเพิด
ได้ค่ะลูกเดี๋ยวเปลี่ยนให้นะคะพอถีบ daddy สนุกเลยเล่นกันนะอ้าวเล่นแล้วเหรอโอ้เล่น daddy แล้วเหรอคะ
มาค่ะ
พร้อมลุยแล้วเหรอคะหนู พร้อมแล้วเหรอคะ
เล่นซ่อนแอบก่อน
baby นาตาชา
เล่นซ่อนแอบก่อน
baby ถีบถีบ หนูถีบ
หนูซ่อนแอบอยู่ข้างในนะคะ โอ้โห หนูงงมองวิว โอ้โห มองการ์ตูนอยู่
ใช่เขาก็ชิลอยู่นะ
โอ้โห น่ารักมาก กำลังสนุกสนานกับการเล่นลายผ้านะคะ
นี่ไง เปิดดู
ใช่ ค่ะวิธีเตรียมของนะคะ มาโรงพยาบาลเวลาพาลูกมาโรงพยาบาลนะคะ ตัวผ้าจะมีผ้ามาเพื่อ เราต้องไปนอนน้องอ่ะต้องไปนอนที่ตาช่าง น้องต้องไปนอนตรงคุณหมอใช่ไหมเราก็ปูผ้าก่อน แล้วก็วางน้อง มันก็จะไม่เลอะเทอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ นาตาชานะคะ วัยนี้นะคะ 2 เดือน เขากำลังเรียนรู้มือตัวเอง แล้วเขายังดูดนิ้วไม่ได้ แต่เขาจะพยายามเอาไปดูด น่ารักมากๆ นี่ค่ะหนูนาตาชามาถึงอึเต็มเพิร์สเลยค่ะ อึเต็มเพิร์สเลยแล้วไม่ร้องเลยเก่งมากค่ะ อันนี้นะคะผ้าปูที่เตรียมมาเองที่บอกนะคะหน้าตาเด็กอึ <laughs> อ้าวยิ้ม นาตาชาจะเป็นคนที่ชอบถ่ายรูปมาก เนี่ยพอเห็นกล้องถ่ายอยู่ก็จะยิ้มให้ ยิ้มใหญ่เลย แจกยิ้มเหรอคะ สงสารจังเลย หนูไม่รู้ว่าหนูกำลังจะเจ็บตัว พ่อแม่ทำใจไม่ได้ ครั้งที่แล้วเขาร้องอั้นเลยค่ะ
หนูรู้ได้ไงว่า daddy ยิ้มให้อยู่ใต้แมส
<laughs>
หนูดูรู้เลยเหรอ รู้ใช่ไหม เราดูออกกันเนอะ เขาดูที่ตาก็รู้แล้วเนอะว่าเรายิ้มใช่ไหม
หนูเป็นเด็กชอบเที่ยวชอบถ่ายรูป ชอบคุยกับ daddy ด้วยใช่ไหมคะ
สะกดจิต daddy ทั้งวันเลย
พ่อลูกเขาคุยกันนะคะ
ไหนเล่าให้พ่อฟังสิคะ วันนี้หนูทำอะไรบ้าง ฮะ แล้วได้ฟังเพลงหรือเปล่า คุณแม่เปิดเพลงให้หนูฟังหรือเปล่า ฮะ ไม่ได้เปิดเหรอ ไม่เปิดใช่ไหม งั้นเดี๋ยวกลับไปเปิดเนาะ
ยาวตัวยาวเนาะ
หนูจะได้วัดสัดส่วนด้วยค่ะ
โอ้โห
เก่งอารมณ์ดี
ตาโตใช่
หนูก็หิวแล้วอุ้ยยิ้มมากค่ะ
เขายิ้มแล้วนะคะ ยิ้มเนาะ
ยิ้มทุกวัน ยิ้มตลอด
ยิ้มโซเชียลยิ้มแบบรู้เรื่องอ่ะ
งงใช่ไหมคะ
จ๊ะเอ ตาสองชั้นอย่างกับกรีดมาเลยเหรอเนี่ย
แม่ไปแอบกรีดมาตอนอยู่ในท้องค่ะ
เอ้ย เอาออก
เนี่ยยิ้มชมหมอแล้วค่ะ เริ่มหิวแล้วค่ะ
36
งับเสื้อตัวเองแล้วลูก วันนี้นะคะเป็นทริคเล็กน้อยว่ามาเนี่ย คุณหมอบอกว่าวันนี้ต้องมียาหยอด ก็เลยอยากให้น้องอิ่มมามาก
ใช่
ไม่งั้นเดี๋ยวน้องไม่กินยา
ใช่ กินยา
เลยกำลังจะใกล้ดื่มนมแล้วค่ะ โอ้โห
เลขครึ่งเลขครึ่งลูกครึ่งอ้าวมา
58 ครึ่ง อันนี้อะไรเอ่
อันนี้โลต้านะจ๊ะลูกโลต้า
ย อ๋อหยอดให้กินเหรอคะ
อันนี้แหละที่ให้ทาน
ไหวไหมลูก
อาแล้วนะ อันนะ
รสเป็นยังไงไม่รู้ ไหวไหมลูก อร่อยไหม
รถเขาก็จะทำใส่ไซรัปหน่อยอะเนาะ
เอ้ ย
เห็นไหมดูจุ๊บจุ๊บเลย
เอ้ย
ดูจุ๊บจุ๊บเลยหิวหิวอย่างเงี้ยดีละหิวอย่างเงี้ย
เก่งจังเลยลูก
ไหนเป็นไงบ้างคะ
เก่งมากแม่ เขายังไม่รู้ว่าเขากำลังจะโดน 2 เข็ม
เอาหน้าก็เหมือนกันนะคะลี
โอ
ตั้งแต่ลี้มาเนาะ
นอนไม่หลับเลยอ่ะ รู้ว่าหนูจะฉีดวัคซีน2เข็มอ่ะ
แหม
หนูไม่เป็นไร หนูเป็น super girl ใช่ไหมคะ หนูไม่เป็นไรค่ะแม่แม่ใช่ไหมลูก
หนูจะโดนตรงไหนคะ
ตรงต้นขา ฉีดตรงต้นขานะ
daddy กับ mommy ร้องไห้ก่อนแล้วเนี่ย กลัวหนูเจ็บนะ ไหนยิ้มหวานให้
เราต้องสตรองเขาจะได้สตรอง
กล้องหน่อยสิคะ ไหนยิ้มหวานให้กล้องหน่อย
ยิ้มหวาน
เออเลยยิ้มให้หน่อย
หนูเป็น super girl ค่ะ หนูจะไม่เป็นอะไรค่ะ
หนูต้องไหวนะลูกนะ กำหมัดสู้ๆค่ะ นี่คือปฏิบัติการฉีดยานะครับโอ
นี่เป็นปฏิการ นิดนึงนะลูกนะนิด
้
จ้า
นึงนะ
จ้าไม่มีอะไรคุณหมอเบาที่สุด อะไรอะลูก
เสร็จแล้วลูกเสร็จแล้ว
โอ
โอเค
้ ถือว่าร้องเบามากอะ
อ่า
ปกติบูบูฉี่ร้องดังกว่านี้
กอดได้นะ
โอ้
เอาเลยนะ ทีเดียวเนาะลูกจ๋านิดนึงเสร็จแล้วลูกจ๋าเสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้วลูกเสร็จแล้วค่ะ
โอ้ โอ้ ลูกรักของพ่อ
แป๊บนึง แค่นี้แหละไหมอ่ะ
อุ้ยหายเลยเหรอ
อุ้ย
โอ้หายเลยเหรอคะเก่งที่สุดเลยโอ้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 
ไม่ซิกแล้วจ๊ะเอ๋
โอ้เก่งที่สุดเลย
เก่งที่สุด
ไหนแม่รู้สึกไงบ้างถามมาสิ แม่จะร้องไห้ บูบูไม่ร้อง
แม่ติดกันลูกอย่างนี้แหละ
เดี๋ยว แม่อย่าร้องเลยบูบูไม่ร้องเลย แม่อะไรกันหนูไม่ร้องเลยเนาะหนูหายแล้วแม่หนูแม่หยุดร้องลูกบอก
ไม่เป็นไรน้อง
ลูกอะไรลูกหยุดแล้วค่ะหนูบอกแม่เลยแม่เงียบค่ะ
เนาะดูมองพ่อตลอดเลยอ่ะ
บอกสิ ไปแล้วค่ะ
ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
โอ้ง่วงมากลูกรัก
เรานะคะไม่อยากให้น้องถอดชุดเพราะไม่อยากไปกวนเขาก็เลยเตรียมเสื้อกับแพมเพิร์สที่เหมือนกันกับที่เขาใส่มาชั่งนะคะ
เสื้อกับแพมเพิร์สที่เขาใส่แปลว่าอะไรแม่
คือเป็นตัวไซส์เดียวกันค่ะ
อ๋ออ๋ออ๋อ
เพื่อที่ว่าเวลามาชั่งน้ำหนักมันจะได้เท่ากันโดยไม่ต้องถอดชุด เดี๋ยวเรามาดูว่าเสื้อกับแพมเพิร์สหนักเท่าไหร่แล้วลงออก
อ่า
4520 ค่ะ
นี่ครับก็คือแพมเพิร์สบวกเสื้อของน้องนะครับ คือ แล้วคุณพ่อคุณแม่ที่ไหนจะอดใจไหวเนี่ยดูสิดูความรักน่ารักของลูก จับนิ้วพ่อพวกหาวไปอ่ะจับนิ้วพ่อไปด้วยเนี่ยดูสิ ไม่ปล่อยด้วยนะคะโอ้โห กำแน่นเลยค่ะ
มีคนเหรอห้องป้อนนมตรงไหนอีกไหมคะมีคนอยู่
หลับไปแล้วนะคะอ่ะลืมตาแต่ดูสิคะหนูหลับแบบจับมือแบบนี้ตลอดทางเลยค่ะนี่ค่ะดูสิคะคุณแม่ดู
มีห้องไหนไปป้อนนมได้ นม
เกี่
น่ารักมาก
ยวจับมือคุณพ่อไว้
ก็ดื่มนม
ตัดสินใจว่าไม่ให้นมไปให้ที่บ้านเพราะว่าหนูดูหลับแล้ว
ให้ที่บ้าน เดี๋ยวขึ้นรถแล้วเดี๋ยวแบบแหวะด้วยค่ะ
เดี๋ยว นี่ไม่ไหวแล้วล่ะนอนเถอะค่ะ
หนูน้อยหมดแรง จริงๆนี่เป็นเวลานมของเขาแล้วนะ แต่เขาคงแบบ ฉีดวัคซีนมาหมดแรงลืมกินนมนะคะ กลายเป็นหลับแทน บ๊ายบายค่ะ เจอนาตาชา EP หน้านะคะ หลับแล้วนะคะ นี่ก็คือนาตาชาหลังกลับมาจากฉีดวัคซีนนะคะ หนูยังสบายดีหลังจากที่หลับป๋อยไป ตื่นมากินนมแล้วค่ะ ซุปเปอร์เกิร์ลยังโอเคค่ะ ยิ้มหวานทีหนึ่งลูกบ๊ายบายทุกคนหน่อย อย่าลืมติดตาม channel FlukeLee กันนะคะ หนูจะมาแจกความสดใสเรื่อยๆค่ะ บ๊ายบาย